และใน part นี้ครับเราจะมาสร้างหนึ่งสโมสรครับที่เป็นสโมสรในการปลุกปั้นดาวรุ่งครับโดยแน่นอนนะครับผมแผนระยะยาวของเราเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เลยครับว่าดาวรุ่งที่เราปลุกปั้นมาอนาคตจะต้องขายได้กำไร 200 ล้านปอนด์ครับและ 2 คือเราต้องปั้นดาวรุ่งสักคนนะครับผมให้ไปแตะถึงเรตติ้ง 95 ให้ได้ครับและ 3 ครับเราต้องพาดาวรุ่งที่เราปลูกปั้นเนี่ยไปคว้าบัลลงดอร์ให้ได้สักครั้งหนึ่งครับและ 4 คือการพาทีมที่เราปลูกปั้นครับ Academy ของเราไปเป็นเจ้ายุโรปให้ได้สักครั้งหนึ่งนั่นเองครับและนี่คือ 4 quest หลักครับที่เราจะมาทำกันให้ได้ครับในซีรีส์ของ BIGBOY ATHLETIC นั่นเองครับและนี่คือสโมสรครับที่เราจะเน้นนะครับผมปลุกปั้นดาวรุ่งแบบระดับปีศาจระดับพระกาฬนะและนี่คือโฉมเสื้อของเราครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหย้าเสื้อเยือนครับเสื้อ third kit และก็เสื้อผู้รักษาประตูนั่นเองครับผมเอาละครับผมเราจะเริ่มต้นนะครับผมโดยการที่เซตเป็นเพียงแค่ 1 ดาว overall rating นะแล้วก็เซตนะครับ squad เป็น very young เลยครับเพราะเราอยากจะได้เด็กชุดใหม่ดาวรุ่งนะครับผมขอสักประมาณ 5 ล้านแล้วกัน 5 ล้านตรงนี้เนี่ยอาจจะเอาไปลงทุนกับ Academy นะครับผมเพราะว่าเราจะต้องเปิดตัวนะครับผม Big Boy Academy ด้วยนะครับในการดึงเด็กดาวรุ่งจี๊ดจ๊าดขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้จำนวนเงินพอสมควรนะและวันนี้ครับโค้ชที่จะเข้ามารับงานนะครับผมปลุกปั้นนะครับผม Big Boy Academy และก็สโมสร Big Boy Athletic ครับคือจะได้ของอัลวาโร โรดริเกสครับผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสรายนี้ครับ สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับผม ถ้าใครต้องการ FC Coin นึกถึง fifacoin.com เลยครับผม และก็เรียบร้อยครับเราเปิดตัวนะครับผมสโมสรของเราไปที่เรียบร้อยครับแน่นอนว่าเราต้องไต่เต้าจากลีก 2 นะครับผมนานเท่าไหร่เรายังไม่รู้ครับกับการที่เราจะดันให้ทีมทีมนี้เนี่ยไปแตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเสาะหาดาวรุ่งดีๆเข้าสู่ทีมกันก่อนนะครับผมโดยการวางรากฐาน Big Boy Academy ให้แข็งแกร่งก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเซตแท็กติก custom ไว้แล้วกันนะครับผมเป็น 4-2-3-1 นะทุกคนก็จะเน้นแบบเกมรับครับให้ยืนแน่นๆหน่อยก็จะเซตเป็น defense ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะแล้วก็รวมถึงนะครับกลางรับเนี่ยก็จะเซตเป็น build up 1ครับเป็น deep lying นะครับผมตัวคอยแบกบอลขึ้นไปแล้วก็ตัวรับ holding 1นะครับคอยเก็บกวาดนะส่วนตัวรุกครับก็จะเป็น Shadow Strike ครับขึ้นไปร่วมเล่นกับ Advanced Playmaker ครับในตำแหน่งกองหน้านะครับแล้วก็ปีกซ้ายครับเป็นปีก attacking winger นะเช่นเดียวกับฝั่งขวาก็เป็น attacking winger เช่นเดียวกันแหละครับผมในระบบ 4-2-3-1 ตามนี้เลยแวบมาดูใน Academy กันหน่อยครับโอ้โหถือว่าเรามีเด็กใน Academy เยอะครับเดี๋ยวไปดูว่าใครมีแววกันบ้างครับคนแรกครับที่ดูมีแววคือซุงฮียังนะเป็นกลางรุกครับวัย 17 ชาวเกาหลีใต้โอ้โหถือว่าเป็นเด็กจากเอเชียคนแรกที่ดูสวดทรงดีนะทุกคน potential ไปถึง 94 เลยนะครับผมแล้วก็พี่แกมี E40 Plus ด้วยนะเท่าที่ดูครับถ้าเกิดคัดตาม potential นะครับก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างพีค็อกเนี่ยดู potential ไปได้ไกลครับแต่ว่าจะพัฒนาไปได้หรือเปล่าต้องลุ้นนะแล้วก็ไรอันแมทธิวนะผู้รักษาประตู รายนี้ก็ดูทรงดีครับวัย 16 ปีนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะพัฒนาได้นะ เพราะว่าพี่แกดูรูปร่างดูดีครับ แล้วก็เอาจริงๆครับมี skill เริ่มต้นด้วยครับ ทักษะนะครับ reflex ถือว่าไม่แย่ครับสำหรับวัย 16 อีกหนึ่งรายครับคือนาซาเพรตาคอฟครับทุกคนเป็นแบ็คนะครับผมถนัดเท้าซ้ายดู potential ดีนะ ตัวนี้ก็เป็นเด็กจาก academy เริ่มต้นเราผมว่าน่าไปปลุกปั้นต่อทุกคน เมื่อกี้ครับเราดันขึ้นมา 2 ตัวครับ คือผู้รักษาประตูอย่างไรอันแมทธิวนะ ถ้าดูเรตติ้งเฉลี่ยครับจากผู้รักษาประตูนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย4คนแรกผมว่าแมทธิวน่าจะเป็นมือหนึ่งได้เลยอ่ะเพราะว่าเราจะปั้นตัวนี้ก็คิดว่าให้ลงมือหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะส่วนหนึ่งรายครับในรายของนาซาเพตาคอฟครับก็เป็นกองหลังนะครับผมที่ถือว่าเรตติ้งเฉลี่ยก็ดูใช้ได้นะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เราให้ลงตัวจริงเลยนะครับเพราะว่าจะได้ปลุกปั้นไปในตัวด้วยครับเอาละครับผมเริ่มต้นเขามีทางด้านของอีตันครับเป็น scout นะครับผม5ดาวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะส่งไปหาในพื้นที่ระแวกบ้านก่อนแล้วกันทุกคนเดินเกมเร็วเลยนะสำหรับการหาดาวรุ่งนะครับผมในส่วนของอังกฤษครับเราจะส่งไปหาแบบเซตแนวรับแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังครับแล้วก็ในส่วนของกลางรับครับแล้วก็อาจจะเป็นแบ็คขวาอีกตัวแล้วกัน3ตำแหน่งกันทุกคนจัดไป scout เพิ่มเข้ามาเราเหลือเงินอยู่ 3.6M นะฮะเราก็อาจจะต้องเสริมคนนี้เลยครับลาสมุดไมจี้ครับทุกคนตัวนี้4ดาวครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะอาจจะไม่ได้ดีถึง5ดาวครับแต่ก็โอเคจัดไปอีกหนึ่งฮะถ้าส่งไปโปรตุเกสครับส่งไป3เดือนเหมือนกันครับแต่ผมจะไปหาตัวรุกนะไม่ว่าจะเป็นปีกขวาซ้ายแล้วก็กองหน้าเลยแล้วกันนะครับเอา3ตำแหน่งนี้ก่อนคนแรกครับที่ผมอยากจะลองยืมมาใช้ก่อนครับคือทางด้านของไมกี้มัวนะคือในรายของไมกี้มัวเนี่ยมี potential ค่อนข้างดีครับเด็กจากทางด้านของทางด้านมอสเปอร์ครับแต่ประเด็นคือพี่แกเนี่ยราคาค่าตัวสูงกว่าที่เราจะมีตังค์ซื้อนะผมก็เลยคิดว่าเราจะลองขอยืมดูก่อนนะครับซึ่งจริงๆครับมาดู status ของไมกี้มัวเนี่ยพี่แกก็ถือว่าใช้ได้นะครับความเร็วความคล่องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผมกับเด็ก 16 ผมว่าเท่านี้ก็ถือว่า ก็ดีเกินคาดแล้วนะทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนักเตะแหละครับวัย 16 ปีจะยอมมาเล่นให้กับทีมเราหรือเปล่าเพราะทีมเราเป็นทีมสร้างใหม่นะอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายแต่ก็อนาคตอาจจะเป็นทีมใหญ่ก็ได้อีกหนึ่งรายครับเป็นดาวรุ่งจากบาร์เซโลนานะครับผมในรายของมาร์สเบอร์นัลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งน่าจับตามองมากๆครับทุกคนในส่วนของมาร์คเบอร์นัลนะครับผมพี่แกก็เล่นเป็น holding นะก็ถือว่าเป็นตัวรับเลยครับแล้วก็ถือว่าเป็น status วัย17 เริ่มต้นที่ดีมากๆครับทุกคนอาจจะยังไม่มี play style นะก็ต้องรอดูในอนาคตนั่นเองครับในรายของมาร์สเบอร์นัลครับก็จะเป็นกลางรับอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่เราเซ็นเข้ามาในฐานะนักเตะยืมตัวนะวัย 17 ปีครับทุกคนก็เอามา เรียกว่ามาทดสอบฝีเท้าดูก่อนกับทีมเราอะถ้าเกิดสมมติว่า เบอร์นอลครับพี่แกโอเคปีหน้ามีเงินเราเซ็นเลยครับรวมถึงทางด้านของมิกกี้มัวนะถ้าเกิดปีนี้มาเล่นและดูดีครับปีหน้าเราเซ็นขาดเลยนะและดีลแรกครับปิดเป็นทางด้านของมาร์คเบอร์นอลครับจากบาร์เซโลนานะดูเหมือนว่าพี่แกจะคุยดีลจบเร็วนะครับกว่าทางด้านของมิกกี้มัวด้วยซ้ำนะครับ และก็เดินทางข้ามถิ่นครับมาที่ประเทศอังกฤษครับแล้วก็สวมเสื้อครับทีม BIGBoy ATHLETIC เรียบร้อยครับก็ถือว่าเราอาจจะได้กลางรับอนาคตไกลเข้ามาใช้ครับในปีนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูครับว่าปีนี้พี่แกจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าและก็ตามมาติดๆครับจะได้ของมิกกี้มัวครับ ปีกซ้ายครับจากสเปอร์ครับทีมชาติอังกฤษก็เดินทางเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งนะก็อย่างที่บอกครับตัวนี้ก็เป็นข่ายเดียวกันนะคือเรามาทดลองใช้ครับ แน่นอนละเกตเขาค่อนข้างที่จะเป็นเด็กดาวรุ่งที่มี potential อยู่แล้วครับก็น่าจะช่วยยกระดับทีมได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่าจะเซ็นขาดไหมปีหน้าเดี๋ยวค่อยตัดสินนะเพราะว่าปีนี้ก็ต้องมาทดสอบฝีเท้ากันก่อนว่าเด็กมันมีของจริงหรือเปล่าครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เราก็จะได้ของมาร์คแบนอลนะครับเข้ามาเล่นเป็น holding ให้กับเราครับในตำแหน่งฝั่งขวานะแล้วก็ปีกซ้ายครับก็จะมีไมกี้มัวครับเข้ามาตรงนี้เลยนะครับโอเคเอาเลยครับทีนี้เราก็เติมเต็มนักเตะที่ยืมเข้ามา2คนใน squad หลักของเราละล่าสุดนะครับผม scout ของเราครับก็เป็นการแนะนำนะในส่วนของกองหลังอย่างจัสซามกาเบอร์ครับกองหลังครับชาวกาตาร์ครับที่เป็น free agent อยู่เอาจริงเรตติ้งพี่แกก็ดูพอใช้ได้นะในระดับลีกทูผมว่าพี่แกก็เอามาใช้งานได้ระดับหนึ่งทุกคนสมมุติว่ามันเกิดอะไรอุบิเหตุขึ้นมาเนี่ยก็เล่นได้ทั้ง holding นะแบ็คขวาก็เล่นได้เซนเตอร์ก็เล่นได้นะถือว่าสารพัดประโยชน์นะฮะสุดท้ายครับเดี๋ยวนี้คุยกันไม่ลงตัวทุกคนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังฮะคือในรายของแกบเบอร์เนี่ยพี่แกต้องการเป็นนักเตะสำคัญครับซึ่งเอาจริงผมไม่ติดนะแต่ว่าต้องการสัญญายาว4ปีทุกคนอันนี้ผมติดนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นนักเตะสำคัญแล้วก็สัญญายาวเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาภายในทีมได้ในภายภาคหน้าผมก็เลยคิดว่าไม่เซ็นดีกว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะจริงๆเนี่ยในรายของซุงฮียังผมว่าพี่แกก็ดีนะเราดึงก็มาใช้ได้ก่อนนะปีแรกทุกคนก็น่าจะเติบโตได้ไกลอยู่เพราะว่า potential พี่แกสูงนะทุกคนแล้วก็เอาจริงๆ status พี่แกก็ไม่ได้แย่ครับมี incisive pass ด้วยนะฮะถือว่าเป็นนักเตะน่าสนใจครับในตำแหน่งกลางรุกเราขาดพอดีด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเราดันขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วกันนะทุกคนถ้าเทียบกันแล้วทุกคนซุงฮียังพี่แกก็ดูดีกว่าแบ็กสเตอร์ทางฝั่งซ้ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคครับเราดึงขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับทีมเราก่อนแล้วกันนะทุกคน ทีนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วครับสำหรับทีมชุดนี้ของเรากองหลังอีกหนึ่งรายครับคือได้ของฮาคอนโวเดนครับตัวนี้เนี่ยผมจะลองยืมมาก่อนครับแล้วก็ option เซ็นขาดในช่วงท้ายปีครับเดี๋ยวจะได้ดูความเติบโตไปด้วยครับจะได้ของโวเดนเนี่ยมีรูปร่างที่สูงใหญ่มากๆครับในวัย 17 ปีนะเอาจริงๆครับรูปร่างสูงขนาดนี้เนี่ย speed เริ่มต้นถือว่าไม่แย่นะ 65 ครับแสดงว่าอนาคตน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะ ทีมเขาตบกลับมาครับเป็น 340,000 ปอนด์เอาจริงๆก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะดีลนี้เรียบร้อยเรียกว่าสั่งจองครับ pre-order เด็กดาวรุ่งไว้ก่อนล่วงหน้านะและเรียบร้อยครับในรายของฮาคอนโฟเดนครับ ประการหลังรูปร่างสูงใหญ่6ฟุต4ครับก็เข้าสู่ทีมเราเรียบร้อยในวัย 17 นะทุกคนในรายนี้เนี่ยก็คืออนาคตของแท้นะอาจจะ ยังแบกทีมไม่ได้ครับในวัย 17 ตรงนี้ครับ แต่ว่าเราจะดูทรงดูเชิงก่อนแล้วกันว่าฤดูกาลนี้มันพอไปวัดไปวาได้หรือเปล่าครับในวัย 17 นะ ถ้าเด็กมันมีของครับ แล้วก็ดูไปต่อได้เนี่ย ท้ายปีเราเซ็นแน่นอนครับ 340,000 ปอนด์เท่านั้นเอง และในเกมอุ่นเครื่องเกมถัดไปครับทุกคนเราก็จะมีโอกาสครับได้ทดสอบทีมนี้เป็นทีมครั้งแรกครับทุกคน และเกมแรกครับเสมอกัน 1-1 นะจริงๆก็ไม่แย่ครับโอ้ทีมของเราเพิ่งเปิดตัวครั้งแรกครับเสมอได้ 1-1 ก็ถือว่าพอใช้ได้นะโอ้และล่าสุดครับโอ้ข่าวคราวซื้อขายเขามันมากครับมิโตมะย้ายไปแมนยูนะครับดาวิดรามนะครับไปอยู่กับมิลานเรียบร้อย ล่าสุดนะผมไปเจอทางด้านของเบนการิตี้ครับคือเขาเป็นกองกลางครับที่เล่นกลางรุกได้ครับราคาก็อยู่ราวๆประมาณ 5-6 แสนนะทุกคน ซึ่งแน่นอนครับการิตี้เนี่ยพี่แกก็เล่นเป็นได้ทั้ง box to box แล้วก็เป็น playmaker นะได้ทั้ง 2ตำแหน่งเลยครับเอาจริงด้วย status พี่แกนะครับในวัย 27 ปีเนี่ยผมว่าก็มาช่วยแบกทีมชุดนี้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าพี่แกมี physical ที่ค่อนข้างดีครับ และก็เรียบร้อยครับในรายของการิตี้ครับปิดดีลด้วยราคา 550,000ครับ และก็ตอนนี้กำลังพูดคุยสัญญากันอยู่ครับสำหรับการิตี้เนี่ยก็เราเซ็น 3 ปีนะ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในชุดนี้ก็ว่าได้ทุกคน ใครอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า 5 ปี และผู้ติดตามมากกว่า 80,000 คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 159 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย หรือว่า add ไลน์ TSI แอปถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium 7 วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ แต่ก็เรียบร้อยครับ เราได้นักเตะ ถือว่าเป็นนักเตะมีประสบการณ์นะสำหรับทางด้านของกาเลตี้ครับ กลางเชิงรุกครับก็ย้ายจากพอร์ตเวลเข้าสู่ทีมเรานะครับ แน่นอนครับกาเลตี้ก็จะเข้ามาช่วยเป็นแบบพี่ใหญ่ครับช่วยคุมนะ เพราะว่าเรามีแต่เด็กเท่านั้นทุกคน 16 17 18 นะทุกคนนะ ในรายของการิตี้ครับที่เราเซ็นมาเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนพี่แกเป็นกลางรับดูทุกคนโอ้ยใช้เวลา 2 week นะแสดงว่าพี่แกเล่นเป็น deep lying ให้เราได้ครับโอ้เราขาดพอดีเป๊ะเลยครับถือว่าเป็นตัวที่ต้องการประสบการณ์ ในตำแหน่งตรงนั้นพอดีครับอ่ะพอดีเป๊ะเลยทุกคนโชคดีจัดนะพี่แกเล่นได้นะซึ่งแน่นอนครับรูปแบบการยืนพี่แกก็จะไปยืนทางฝั่งซ้ายให้กับเราครับในตำแหน่ง deep lying playmaker นะครับผมตัวคอยแบบพยุงบอลขึ้นจากแดนหลังขึ้นสู่แดนหน้านะครับซึ่งในรายของกลางรุกเนี่ยเรายังใช้ทางด้านของซุงฮียังไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าถือว่าเป็นนักเตะที่มี potential เขาอาจจะปั้นได้อยู่นะฮะ และเกมนี้ครับโอ้เราเฉือนไป 1-0 ครับโอ้ยคนที่ยิงประตูเป็นทางด้านของไมกี้โมนะครับโอ้ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะเกมนี้ครับและเรตติ้งเฉลี่ยของแต่ละคนถือว่าดีมากครับโอ้ยทำเป็นเล่นนะ BIGBoy ATHLETIC ของเราไม่ธรรมดานะเนี่ยตอนนี้ครับดูในส่วนของโจชัวพอตนะครับผมกองหน้าวัย 26 นะจริงๆก็พี่แกก็ถือว่า ยังไม่ได้โดดเด่นมากครับ ก็ไม่ได้เป็นสเปคเดียวกับเราใช้ด้วยนะ เพราะว่าพี่แกความเร็วไม่เยอะทุกคนแล้วก็ค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาก็ดีที่สุดในทีมที่เรามีนะตอนนี้ครับ ผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะขายโจชัวพอตออกครับ แล้วก็เสริมกองหน้าท้ายที่เราต้องการเข้ามาสักหนึ่งตำแหน่งนะ คือแบบประเภทที่มันมีความเร็วนิดนึง แล้วก็จบสกอร์โอเค ผมก็เลยคิดว่าเราจะตกลงขายนะครับทุกคนจัดไป เดี๋ยวล่าสุดนะครับผมจะลองขอยืมจะได้ของไอเดนเฮฟเว่นครับกองหลังของแมนยูนะ ที่ฉกมาจากอาร์เซนอลทุกคน ถือว่าพี่แกก็ status ถือว่าดีครับ ถ้าเทียบกับลีกทูผมว่าเอามาใช้งานได้แน่นอนนะครับ ถนัดเท้าซ้ายด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีเงินก็มีโอกาสเซ็นขาดด้วยนะ แต่ว่ามาทดลองใช้ก่อนสักปีนะครับว่าพี่แกเป็นอย่างไร และก็เรียบร้อยครับ จะได้ของเอเดนเฮฟเว่นนะครับผมประกันหลังวัย 18 ดาวรุ่งจากแมนยูไนเต็ดครับ เราก็ขอยื่นยืมสัก1ปีนะครับ ก็ถือว่า เป็นนักเตะที่ ถือว่ามีทรงมีแววนะครับ โดยเฉพาะเป็นกลางรับมาก่อนด้วยครับ ก่อนที่พี่แกจะยืนเป็น ในตำแหน่ง CB นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าเราจะพัฒนาน้องอย่างไรครับ ไม่แน่ถ้าเกิดสมมติว่าเล่นกลางรับโดดเด่นกว่า CB อาจจะดันขึ้นไปเล่นเป็นกลางรับก็เป็นได้นะ แต่ต้องดูครับหน้างานก่อนว่าเราจะเลือกอย่างไร เอาละครับผม scout ฝั่งแรกมาแล้วครับผมจากอังกฤษนะครับผมมาดูว่ามีเด็กคนไหนน่าสนใจกันบ้างครับ เท่าที่ดูนะเมื่อกี้คร่าวๆเหมือนจะไม่ค่อยดีสักอันเลย potential ดีนะ แต่ว่าวัย 13 ทุกคนโอ้โหน้องเด็กจัดเลยนะ คือต้องไปปั้นใน Academy ของ Big Boy ก่อนทุกคน อีกหนึ่งตัวคือทางด้านของชอบบี้มาตินนะ เป็นในส่วนของ CDM Style Holding นะทุกคนโอ้โหถือว่า potential อนาคตดีครับ แต่ว่าจะไปถึงหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องลุ้นนะ แต่ว่าทรงใช้ได้แล้วรูปร่างสูงใหญ่มากครับ6ฟุต4ตัวนี้ก็อีกหนึ่งรายครับอัสตินฟอร์ดครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ เป็นฟูลแบ็กครับ ถนัดเท้าขวา อนาคตก็ถ้าเกิดไปได้ถึงจุดสูงสุดก็ถือว่า status ดุดันใช้ได้ครับวัย 17 ปีตัวนี้ก็เอาเข้าสู่ทีมก่อนละกัน ส่วน scout อีกฝั่งครับเป็นของโปรตุเกสนะโอ้โหฝั่งนี้ดู potential คร่าวๆ และดูทรงดีแล้วเนี่ย คนแรกครับที่ดูดีครับคือฮูโก้มาเดร่าครับทุกคนตัวนี้เป็นปีกนะฮะวัย 14 ครับ ก็ถ้าเกิดดึงเข้ามาก็ต้องมาขุนใน academy กันต่อ ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมเอาไปขุนต่อแล้วกัน ในรายของชอบบี้มาตินเนี่ยทุกคนลองสังเกตดูนะ ผมมองว่าพี่แกเนี่ย potential อาจจะไม่ได้เยอะมากครับ แต่ว่าในแชมเปี้ยนชิพพี่แกเล่นได้สบายแน่นอนครับ แต่ผมมองว่า status พี่แกทุกคนลองสังเกตนะ physical โอเคครับ ความแข็งแกร่งโอเค แล้วก็intercept บอลเนี่ยเป็นจุดเด่นใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งอะทักษะโดยรวมพี่แกอาจจะไม่ได้ดีมากครับ แต่ว่าพี่แกมี defensive awareness แล้วก็ slide tackle กับ stand tackle ค่อนข้างดี คุณสมบัติของ CB ชัดๆ แล้วมันสูง6ฟุต4ผมว่าเราเปลี่ยนเป็น CB ก็ได้นะ ดูซิว่า CB ครับ เปลี่ยนนานไหมโอ้2 week เหรอสบายเลยทุกคน แต่ว่าอีกหนึ่งคนที่ทรงดีครับ คือทางด้านของอัสตินฟอร์ดครับแบ็คขวานะทุกคนที่เราเซ็นเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะ ตัวนี้ถือว่า โอ้โห เริ่มต้นดีครับ potential ก็ดีด้วย แล้วก็พี่แกเป็นฟูลแบ็กได้เป็น attacking ได้ด้วยครับ แล้วก็เริ่มต้นความเร็วถือว่ามีนะ sprint ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็ทักษะอยู่ระดับที่พัฒนาได้อีกเยอะครับวัย 17 เอง แล้วก็มี perk ความเร็วด้วยนะตัวนี้ผมว่าต้องดันขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้วในด้านของอาร์ซินฟอร์ดนะฮะและวันนี้ครับเกมกับฟิตวูดชาวครับเราเตรียมความพร้อมทีมมาค่อนข้างดีมากๆครับและก็เกมนี้เราจะลงไปเล่นแบบเป็นผู้จัดการทีมข้างสนามนะเดี๋ยวดูครับว่าชุดนี้จะไปได้ดีแค่ไหนครับกับการเปิดสนามในลีกทูทุกคนอะไรครับผมเปิดสนามครับวันนี้เรามาเป็นทีมเยือนครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะฟีดวูดชาว ก็เป็นทีมที่อยู่ในลีกทูอยู่แล้วครับส่วนเราเนี่ยก็ขึ้นมาใหม่มาดูว่าน้องใหม่จะเป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์หรือเปล่านะอะไรครับผมเกมแรกครับ BIGBoy ATHLETIC ครับ หรือว่าอีกชื่อนึงก็คือ Big Boy Academy นั่นแหละครับนี่ครับทางด้านของกาลิตี้ครับก็เข้ามาเป็นเหมือนพี่ใหญ่ครับซึ่งก็ ในตำแหน่งกองกลางตัวคุมเกมนะครับตัวคุมจังหวะก็ถือว่าน่าจะช่วยสร้างความนิ่งให้กับเด็กชุดนี้ได้พอสมควรทีมเราทุกคนถ้าดูตามโลโก้นะก็คือเราก่อตั้งเมื่อปี 1994 ครับคืออายุค่อนข้างน้อยครับเรียกว่าเป็นทีมใหม่นะครับทีมชุดใหม่นะครับผมเกมเริ่มมาที่เรียบร้อยครับในเกมนี้ครับกับการเปิดตัวลีกทูครับมาที่เมเยอร์ครับเป็นฝั่งฟีดบูทครับได้ตั้งเกมบ้างครับออกขวามา cover แทงเข้าตรงกลางมาครับมาที่มัวมัวมีซ้ายอ้อมมาแล้วทางด้านของบลูมบลูมเจอกับฟอร์ดฟอร์ดทำได้ดีแล้วเบอร์นัลตัดได้กาลิตี้ครับได้พาบอลขึ้นมาบ้างครับมาที่มัวมัวฝากแทงมาช่องนี้มีว่างแล้วขวามีหักไปสวยๆโอ้ยขึ้นมาที่จอแดนจอแดนหลุดขึ้นมาย้อนกลับมาที่ตรงนี้แล้วพอร์ตกดโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับโอ้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับของโจชัวพอร์ตนะ ต้องชมครับโอ้โหทางด้านของซูงียังครับพี่แกหักข้อมาสวยมากและ 1-0 จากฝั่งของ BIGBoy ATHLETIC เลย ถือว่าเติมขึ้นมาดีมากครับแล้วจังหวะนี้หักข้อมาไม่ล้ำครับแล้วยิงอาเสาแรกครับ อะไรครับผมเราขึ้นนำก่อนครับฝั่งของ BIGBoy ATHLETIC ครับทีมเยือน ดูครับว่าเจ้าบ้านเขาจะตั้งเกมอย่างไรครับ เวลาอีกเยอะมากครับทุกคนแล้วมาที่เบรดอน เกรดอนหักข้อมาจังหวะนี้ไม่ดีแล้วกดโอ้โดนง่ายเหมือนกันโอ้จังหวะนี้ เวลดอนครับโอ้โหรู้สึกว่าจะหลงตำแหน่งครับเซนเตอร์ตัวซ้ายของเราครับโอ้โหแล้วหลุดปุ๊บโดนแทงย้ำเลยฮะ เดี๋ยวทุกคนจังหวะนี้โอ้โหมันโล่งจัดแล้วเขากด เต็มข้อเลยครับเสาแรกครับ เนี่ยพี่แกหลุดตำแหน่งครับโอ้โหกองหลังตัวซ้ายครับ เสียเหลี่ยมเลยแล้วก็โดนจ่อๆเลยฮะ ได้ง่ายเสียง่ายครับทางด้านของบิ๊กบอย ตรงกลางแล้วซ้ายมีไมกี้มอหลุดขึ้นมาแล้วโล่งๆไมกี้มอเข้ามาทำอย่างไรไมกี้มอกดแล้วบอลทะลักเอ้าแล้วตัวซ้ำกดติดเสาอะไรครับเนี่ยเคลียร์โอ้โห เกือบไปครับได้ของบิ๊กบอยเกือบได้ฮะ แล้วแทงมาครับโอ้เซนเตอร์ของเราดูเหมือนจะมีปัญหาในการประกบตัวโดยเฉพาะวอร์เดนครับหลุดตำแหน่งอีกแล้วแล้วจังหวะนี้โดนอ้อมอ้อมแล้วกดอีกแล้วโอ้โหวอร์เดน2ครั้งแล้วทุกคน โอ้ด้านของวอร์เดนครับพี่แก คือเรตติ้งพี่แกต่ำมากครับเราก็อยากจะปั้นนะแต่ว่าจังหวะนี้พลาดน่าเกลียด2ครั้งเลยฮะ คือวิ่งขึ้นมาให้เสีย โอ้วอร์เดน2ครั้งแล้วทุกคน ทำให้ออสบอร์นเนี่ยเสียตำแหน่งไปด้วยครับโอ้แล้วโดนยิงจ่อๆอย่างนี้ยากฮะโอ้แล้วพลาดน่าเกลียดครับเราเปลี่ยนเลยครับไม่สนใจครับวอร์เดน เขาได้ของเอเดนเฮเว่นลงมาแล้วครับ โอ้คือ2ประตูเพราะเขาครับ2ครั้งแล้วจากการพลาดขึ้นมาครับ ยังไม่ได้ครับสุดท้ายก็มาที่เมเยอร์ครับสวนกลับมาฝั่งของฟินวูดเจ้า จังหวะนี้สวนขึ้นมา แล้วหลุดเข้ามาด้านในจังหวะนี้ได้บังเล็กน้อยครับยังปัดมาได้ของแมทธิวโอ้โหเกือบเหมือนกันนะ จอแดนฝากมาตรงกลางสวยๆครับแล้วซุยยังแล้วเบอร์นัลเห็นด้านหน้ามีโจโจพอตครับโจโจพอต จับไปดื้อๆแล้วโจโจพอตกระชากหนีมาโจโจพอตจบซาโก้ 2-2ไปเลย โอ้โห คือเราไปขึ้นบัญชีขายพี่แกยิงไป2ประตูเปิดสนามให้เลยครับโอ้โหและจังหวะกระชากเนี่ยคือไปดื้อๆเหมือนกันนะ อยู่ดีๆก็กระชากขายแล้วพี่แกจบสกอร์ไม่รู้แฮตทริกเลยครับ เอาเลยครับโอ้เกมรับใจแก้เล็กน้อยครับ เอาแล้ว 2-2 อาจจะมันเลยขนาดนี้ครับเนี่ยผ่านไปราวๆ37 นาที ซึ่งก็ถือว่า แก้แล้วดูดีได้ผลครับโอ้ถ้าเราไม่แก้นะถ้าเราไม่เปลี่ยนวอร์เดนออกนะผมบอกเลยว่าอาจจะแย่กว่านี้นะเพราะพี่แกตื่นสนามมาดูจากทรงอ่ะ ครึ่งหลังครับเราเปลี่ยนแบ็คขวา1คนครับเป็นทางด้านของอาร์เชอร์ลงมาแทนฟอร์ดนะคือฟอร์ดเนี่ยเล่นดีครับแต่ว่าติดตรงที่ตัวพี่แกเล็กครับอาจจะต้องหาตัวใหญ่ๆมาตันเกมแดนหน้าของฟินวูดชาวบ้างครับฝากมาตรงนี้ครับ โคเวอร์ ตอกส้นมา หาจังหวะยิงครับเมเยอร์ฝากต่อมาแล้วยิงอัดแล้วบอลมันไปเข้าทางโอ้โหแมทธิวยังยืนตำแหน่งดีครับแม่เกือบไปอะไรครับออสบอร์นฝากมา อาเชอร์ ปาดไปครับที่จอร์แดนคืนด้านขวาฝากเข้าด้านใน พลอตครับต่อมาที่กาลิตี้กาลิตี้ส่งต่อมาที่จังหวะนี้พอดสอดขึ้นมากดแล้วพอดโอ้ยแฮตทริกไปเลยโอ้โห เหลือเชื่อครับผมประสานงานกันตรงกลางครับ นายของซังงียังครับผมพี่แก ฝากต่อมาที่โจชัวพอตแล้วพี่แกกดแฮตทริกในเกมแรกไปเลยครับโอ้โหกองหน้าของเราอุจังหวะนี้หักข้อมาสวยมากครับแล้วพี่แกเติมขอมาดีมากแล้วกดเต็มข้อเลยครับโอ้โหไม่ธรรมดา ต่อจากเกมนี้จบครับทุกคนเราจะต้อง เอาดอกไม้ใส่พานนะไปขอโทษที่ขึ้นบัญชีขายมันนะทุกคนแล้วมันแบกจัดเลยวันนี้ เอาละครับผมเราเซต ลงมารับกันนิดนึงครับทุกคน เอาแล้วตัดได้ครับสวยงามไม่ต้องเปิดบุกขนาดนั้นแล้วครับเพราะว่าเราขึ้นนำไปแล้ว เอาละครับเตะมุมจังหวะนี้ครับมีเป้าไม่เยอะครับเราขึ้นมาไม่เยอะด้วยครับเปิดครอสไปเสาแรกมงสะบัดเอาพักมาที่พอร์ตโอ้แล้วเรียบร้อยโอ้ติดแขนครับ เราได้จุดโทษเลยอย่างนี้ โอ้เป็นจังหวะที่เก็บไม่ดีหรือเปล่าครับแขนหรือว่ายังไงครับเนี่ย โอ้ยโดนหม่งอัดแขนโอ้โหน่าสงสารจัด โอ้แล้วพอดไม่แบ่งใครครับพี่แกเหมาครับ มีโอกาสเป็นประตูที่4ของพี่แกครับแล้วโจชัวพอดกดและเรียบร้อยโอ้4ประตูครับ โอ้โหเหมือนยิงตอกหน้าเราทุกคนเพราะเราไปขึ้นบัญชีขายเขานะโอ้โห4ประตูเลยครับ เหลือไม่กี่นาทีครับเราก็รับไว้ก่อนแล้วกันนะครับเน้นหลังแน่นๆนะเปิดครอสไปเสาแรกมงสะบัดเช็ดออกมา ด้านหน้าไม่มีคนเก็บแล้วทุกคน แล้วย้อนมาได้สวยกระดกมาเก็บนาทีแบทชิว ไม่ต้องรีบครับแบทชิว ไหวขวามาครับ มาละลายเวลากันก่อนนะทุกคนแทงขึ้นหน้ามาที่พอร์ต ฝากที่แมงก้าแล้วแมงก้าหลุดขึ้นมาซ้ายมีเติมแล้วแมงก้าเลือกยังไงแมงก้าดึงโอ้โหลอดขาไหมโจโชพอร์ตโจโชพอร์ตมาอีกแล้วฝากออกมากาลิตี้ยิงติดเซฟโอ้โห เพิ่งเห็นพี่แกมีน้ำใจทุกคน <laughs> เวลาไม่เยอะเลยครับเอาให้อยู่ครับทุกคน แล้วโจโชพอร์ตมาอีกแล้วตอกส้นโอ้โหแมงก้าจังหวะนี้ไม่รอดโอ้โหจัวชัวพอร์ต โอ้เหลือจะเชื่อ โอ้โห วันนี้คือด่าอะไรเขาไม่ได้เลยโจชัวพอร์ตจะด่ามันเห็นแก่ตัวก็ไม่ได้ครับมันตอกส้นหายแล้วเมื่อกี้ ดูครับจะด่าเห็นแก่ตัวก็ไม่ได้ในช็อตนี้โอ้มันตอกส้นหายเลยแล้วส่งให้แมงก้ายิงประตูเพิ่มครับ โอ้พี่แกสุดว่ะ นี่คือต้องบูชาไว้หน้าสโมสรเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โจชัวพอร์ต แม่มันลบคำข้อหาเราหมดเลยอะ แล้วก็จบลงเรียบร้อยครับโอ้เกมนี้เป็นเกมที่สุดมันเลยครับ เราก็เกือบจะแย่ในช่วงแรกแต่ว่าแก้เกมมาได้แล้วกลายเป็นโจชัวพอร์ตวันนี้เป็นเดอะแบกของทีม และ <laughs> เล่นโคตรดีเลย ต้องให้ครับคำครหาที่เราไปว่าเขาเนี่ยคือเขาลบล้างได้หมดแล้วโจชัวพอร์ตครับ เหลือเชื่อจัดครับทุกคนเกมที่แล้วครับโอ้โหฮาคอนวอร์เดนครับโอ้มีปัญหาจัดทำให้เราต้องเปลี่ยนออกทุกคนและกลายเป็นเอเดนเฮเว่นน่ะทำให้เกมของเราดูดีขึ้นเยอะมากครับแต่ผมก็ยังอยากจะปั้นมันอยู่นะ แต่ว่าโอ้ถ้าสภาพนี้มันปั้นยากเหมือนกันครับถ้าเกมหลุดรั่วอย่างเงี้ยบ่อยๆครับเราก็ลำบากใช่ไหมก็ต้องมาดูว่าเราจะทำอย่างไรกับนักเตะชุดนี้จะปั้นยังไงดีกว่าก็ต้องมารอลุ้นกันสำหรับ BIGBOY ATHLETIC ครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับใน part แรกทุกคนแน่นอนว่าเจตจำนงของเราก็คือการสร้างทีมครับ Academy สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf คนละ1ครั้งครับเติบโตไปพร้อมกันครับสำหรับ BIGBOY ATHLETIC ครับแล้วก็ทุกๆคนครับรับชมกันต่อได้ใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับผม